โอ้ยเร็ว ว้าวโอ้โหไกลเกิน เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้พิเศษนิดนึง ผมจะพาคุณผู้ชมมาดู วันนี้อยู่สถานีหนองพวงนะครับก็ห่างจากบัวใหญ่20 กิโล20พอดีเลยว่ะ ไปบ้านเหลื่อม14 กิโล ขบวน วันนี้จะพามาดูบรรยากาศการหลีกนะครับ สองขบวนนะครับนั่นก็คือขบวน 553นะเป็นรถสินค้านะครับผม รถสินค้าปลายทางชุมทางบัวใหญ่แล้วก็ ขบวน76นะครับ รถจากกรุงเทพนะครับรถจากหนองคายนะครับ ตอนนั้นมีดีเซลราง RHN ที่กำลัง ขัดสีออกที่จะทำสีใหม่นะครับ สองขบวนนี้จะมาหลีกกันที่นี่นะครับ ตอนนี้553 553ออกบ้านเหลื่อมมาแล้วนะครับ จะใช้เวลา12 นาทีนะครับบ้านเหลื่อมหนองพวงนะครับ นู่นเห็นไฟแล้วนู่น อยู่บนเนินนู่น เห็นไฟมาแล้วนะครับ น่าจะเนินนั้นน่าจะเนินหนองปือนะครับเป็นหนองปือโป่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้76เติมน้ำมันอยู่นะครับ เติมน้ำมันอยู่บัวใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะออกมา ก็ผมไม่เคยมาดูบรรยากาศการหลีกเลยนะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูในวิดีโอนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นสถานีเล็กๆนะครับสถานีหนองพวง เล็กมากๆเนี่ย ใกล้บ้านมากผมขับรถมาประมาณ ไม่ถึง10 นาทีนะครับ ใกล้บ้านแต่ว่าก็ไกลอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รถไฟมาแล้วนะครับ เขาก็จะกลับประแจแล้ว กลับประแจให้เข้าทางหลีก นะครับไฟเห็นไฟมาแล้ว เดี๋ยวรอดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศการหลีกที่สถานีชนบทวันนี้ก็แดดไม่มีนะครับก็เลยมา ก็มีโรง ทำสีด้วยอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวรอดูนู่นรถไฟมาแล้ว ไฟของขบวน553นะครับ ต้องหลีกนะเพราะว่าแต่ผมก็เคยเจอนะที่ ขบวน76เติมน้ำมันอยู่บัวใหญ่แล้วปล่อย555ไปเนี่ยแล้วให้76หลีกนะครับ ก็เคยเจออยู่ แต่นี้น่าจะกักนะคิดว่าน่าจะกักนะครับเพราะว่าเสาหางปลานะครับดู ยกขึ้น2 อันแล้ว เดี๋ยวรอดูบรรยากาศการหลีกนะครับ นี่หลังคา สถานีมีต้นนี้แหละ แล้วก็พื้นชานชาลานะครับ สีก็เริ่มลอกนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นหินนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่งมาเทปูนช่วงหลังๆนี่เอง ดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ บรรยากาศหลีกที่ สถานีที่ อยู่นอกเมืองนะครับ นี่ครับบรรยากาศสถานี อันนี้ก็รางสองนะครับ มีสอง รางหลีกมีสองรางนะครับ ส่วนฝั่งนู้นเป็นรางเก็บรถ คล้ายๆกับ ลำนาลายนะครับ ที่นั่งก็ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็มีนะครับนี่ที่นั่งผู้โดยสาร มีรถจอดแค่4ขบวนนะครับ อู้เชียงใหม่1,000 กิโลเลยเหรอ สุไหงโกลก 1,500 เลยอะ มีรถไฟวิ่งแค่4ขบวนนะครับ นี่ก็เป็นม้านั่งนะครับ ที่นั่งพักคอยผู้โดยสาร ปลูกหญ้าสวยงามมาก ตอนนี้ขบวน 76 ก็ออกมาแล้วนะครับ ออก บัวใหญ่มาแล้วนะครับ ก็จะมาถึงประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับจนถึงตรงนี้ ส่วน 553 ก็ กำลังจะเข้าล้างหลีกแล้วนะครับ ก็เล็งขึ้นเนินมาอยู่ นายสถานีก็ออกมาดูแล้ว เสียงเหมือนหมาเลย ขบวน 553 นะครับ รถก็จะหลีก เข้ารางหลีก มุดเข้าล้างเลขนะครับ 53ต้องเป็นคนมุดนะครับ เลี้ยวแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปดูที่บัวใหญ่นะครับ เอ๊ะทำไมเหมือนตู้ อ๋อ เขาเร่งเหมือนเขาเร่งสเต็ป1ไว้ ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าล้างลีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดัก76ที่หัวนะครับ หัวของ 53นะครับ ตอนนี้เขายังไม่ให้76เข้านะครับ เพราะว่า53ยังไม่จอด ก็ จริงจนกว่าจะเลย เสาไปนะครับ เอ้ยเลยจนกว่าท้ายจะเลยนะครับ จนกว่าหน้าจะถึงนู่นแหละ ท้ายเลยท้ายพ้นละก็จอดได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ กลับประแจเป็นท่าทางตรงนะครับ จากนั้นก็ ถ้าทำท่าอนุญาตให้76เข้าได้ เดี๋ยวเราไปดู76ฝั่งนู้น76ออกมาแล้ว เราจะไปดูหัวรถนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศการหลีกครับ 76น่าจะมาถึงประมาณเที่ยง นิดๆนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ 11:50 อยู่ เครื่องกั้น เหมือนเครื่องกั้นลงนะครับ ไม่แน่ใจว่ามาหรือยัง เครื่องกั้นลงน่าจะมาแล้วนั่นน่ะ เพราะว่าเขาได้เวลาคืนอยู่ เขาบอกว่ารอลงมา เดี๋ยวจอดตรงนี้เลย ลงมาเกี่ยวหรือเปล่า เครื่องกั้นลง อ๋อไม่ใช่ นึกว่าเครื่องกั้นลง เมื่อกี้มันไฟกระพริบนึกว่า76จะมา โอ้ บอกก็รอ จากแก่งคอยนะครับ ก็รอลีกนะวันนี้มาก่อนเวลานะครับ553บอกรอคนนี้เคยออกข่าวไอ้นี่ด้วยนะ ที่ตอนที่439ชนนะ โอ้แล้วจะไปดักตรงไหนเนี่ย ถึงจะมองเห็นด้านหน้าเนี่ย ต้องไปดักต้นมะม่วงนู้น มุมนี้มัน อ๋อน่าจะ ไกลเกิน ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะจะทันหรือเปล่าเพราะว่ารถเขาวิ่งเร็วเหมือนกัน ยังไม่มานะครับ76ไม่รู้ว่าเราจะไปดักข้ามไปดักฝั่งด้านนู้นดี เดี๋ยวเราไปดักราง3ดีกว่าเนาะ เอาไหม เราไปดักราง3ดีกว่ามั้งเนี่ย ผมว่าเนี่ย เดี๋ยวดักตรงนี้ดีกว่านะครับ76ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะมา วิ่งประมาณ17-18 นาทีนะครับ20 กิโล อ้าวเครื่องกั้นหมุนแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว ดับไฟนะครับ โอ้ยเร็ว ว้าวโอ้ไกลเกิน ผมดักไกลเกินเอาเดี๋ยวดู553ออกก่อน เดี๋ยวดูประแจนะครับ ไปเร็วมากนะ เดี๋ยวดูประแจนะครับ สายนี้ไม่มีรับห่วงนะครับ ไม่มีเลยนะครับ นู่นน่ะรับอีกทีก็ออกขอนแก่นไปนะ กลับแล้วประแจกลับแล้ว เป็นประแจสลิงนะครับ เดี๋ยวรถเขาจะผ่านไปตรงนี้ หลีกแล้วก็ออกเลยนะครับ ส่วน434ก็หลีกที่บัวใหญ่นะครับปกติ434ออกเที่ยง20บางทีก็โดนกัก2ขบวนเลยก็มีนะครับสำหรับ553เนี่ย โดนกัก2ขบวนก็มี ถ้า76ช้าเยอะๆก็มันใกล้เวลาของ434แล้วก็โดนกัก ทำไมเสียงมอเตอร์เป็นแบบนั้นวะนะ เสียงอีดแอดอีดแอด อันนี้ก็ สามารถเลี้ยวได้เลยนะครับ ผมว่าจะมาถ่ายนานแล้วแหละแต่ว่าไม่มีโอกาส อยากมาดู43เอ้ยอยากมาดูบรรยากาศหลีก ใกล้ถึงหนองกวงเอ้ยใกล้ถึงบัวใหญ่แล้วนะครับ ไปแล้วบรรยากาศการหลีกที่สถานีหนองพวงนะครับ ก็เร่งไปแล้วนะครับ ถ้าผมถ่ายที่บ้านก็จะรอ2ขบวนนั่นแหละ ก็ใช้เวลา1 นาทีเองนะจากไอ้ตรงนี้ไปบ้านผมนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สำหรับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวดูต่อไปเลย ถ้าขากลับมีหลีกอีกผมก็เดี๋ยวจะจัดให้ดู อาจจะหลีกกับ439ก็ได้นะ เนาะอาจจะหลีกนะครับ หรือไม่ก็75นะครับ มาแล้วครับขบวน554นะครับ กลับแล้วนะครับ ขบวน54กลับออกบ่าย 3นะครับตอนนี้ บ่าย 3น่าจะ18แล้วนะครับ รถอยู่ไกลนั่นแหละนะรถเพิ่งพ้นโค้งมานะครับผมก็กดถ่ายเลย ขบวน54 53กับ54อยู่บัวใหญ่นี้จะใช้พคลชุดเดิมนะครับจะไม่ได้เปลี่ยนเวรนะครับ กลับแล้วครับ วันนี้รถสินค้าก็มีขบวนเดียวนะครับ รถสินค้าจากหนองคายก็ ไม่มีนะมี555ขบวนเดียวเมื่อเช้าก็ไปถึงแค่อุดรเห็นถึงแค่อุดรนี่ ไอ้พคลผมก็เพิ่ง ไอ้นี่แหละเพิ่งสังเกตนะว่า เขาใช้พคลชุดเดียวกันที่ทำ553มานั่นแหละนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นแบบนี้ประจำหรือเปล่าแต่วันนั้นผมจำได้ว่า ผมจำพคลได้ไง วันนั้นเดี๋ยววันนี้ก็จำได้นะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะใช่หรือเปล่า เมื่อเช้าที่แกลงมาเยี่ยวนะครับ มาแล้วครับอยู่ไกลๆนู่น ด้านหลังเหมือนผมเห็นมีวัวด้วยนะ น่ะเปิดบีแล้วแสดงว่ามีวัวจริงๆด้วย เปิดไปตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับ ออกเร็วนะครับมาก่อนเวลาเพราะว่าเมื่อวานวันนี้วันที่24นะเมื่อวาน23อ่ะยกเลิกนะเพราะว่า4มันช้า600นะครับ มีวัวปะน่ะ อ๋อลงแล้วนะครับวัวลงแล้ว ยาวมากนะครับ ก็น่าจะไปเปลี่ยนเวรที่จัตุรัสหรือเปล่าแต่ผมไม่แน่ใจนะบางครั้งเขาก็ไม่จอดนะ เพราะว่าผมไม่เห็น554 553 54จอดจัตุรัสนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าไปเปลี่ยนที่ไหน เพราะว่าขบวนนี้เขาจะวิ่งผ่านจัตุรัสอะไรไง แต่ว่าวันนั้นผมเห็นเขาใช้พกรชุดเดิม เพราะว่า53ทำมาก็ พอ54สตาร์ทเครื่องกลับก็ใช้คนเดิมนะครับ มาแล้ว ขบวน439นะครับตามเวลานะครับ วันนี้มัน พฤหัสนะครับไม่รู้ว่าจะมา4คันหรือเปล่า ปิดท้ายนะปิดท้าย หญ้าต้นไม้ก็เริ่มรกแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวจะได้กลับไปถ่ายฝั่งเดิมแล้วเนี่ย ลมแรงมากนะครับโอ้เหมือนมา2คัน อาทิตย์ที่แล้วมา4คันนะครับ มีงานวันศุกร์ มา2คันนะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องติดตามแล้วเพราะว่า เปิดวีดแล้วอาจจะมา2คันนะครับเอ้ยอาจจะมา4คันนะครับ วันนั้นมีงานเขื่อนเฉยเลย มาถึงช่วงนี้ก็จะน่าจะเกือบลงรอบต่ำแล้ว โอ้เสียงรางสะเทือนแสบหูเลย 1033 ป่ะเนี่ย 1033 สองเครื่องนะครับติดสองเครื่อง ตามเวลาไปแล้วนะครับ วิ่งแป๊บเดียวก็ถึงป้ายหยุดรถ อีกป้ายหยุดรถหนึ่งแล้วนะ2 นาทีใช้เวลา2 นาที ห่างกันใกล้มาก